ว่าไงพี่แรป
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเป็นไงพี่
เดี๋ยวมานะ
ลุงมีใครแทนผม
อะไรวะ
ใครแทนผมอ่ะ
ยังหามีมี
ได้ได้ตัวยังอ่ะ
ได้ตัวแล้ว
นักรบไหมลุง
ก็เป็นคนสั่งแผน
อุ้ยได้เรื่องอยู่
คิดว่า คิดว่าคิดว่า คิดว่านะคิดว่านะ ไม่การันตี
แม่มึงมีเบอร์พี่ตีไหม
เฮ้ยไอออน
ไม่มี
ซิกนายคนที่ยี่สิบของเราเนี่ย
ครับลุง
มันมาจริงไหม
อันนึงโดมหาแอร์เนี่ย
โห ไม่รู้เลย แต่น่าจะเดือนหน้าลุงจะรอไหมอะนานหน่อยอ่ะ
เออ
หาคนแทนก่อนไหมล่ะลุง
เออก็หาคนแทนก่อนแต่ซิกนายของเราอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามือดีไหม
มือดีไหมเหรอ พอไปวัดไปวาได้ แต่เด่นในเรื่องด้านอื่นที่ไม่ใช่ต่อยตี
โอเคงั้นหาคนอื่นแทนก่อนมีใครบ้างวะ
แต่บอกว่าน่าจะต้องหาคนอื่นแทน
เฮ้ยไปไปไปประมูลไปประมูลไปประมูล
ประมูลตอนนี้เหรอ
ชิโร่ไปชิโร่ปะ
ชี้ไปเร็วไปเร็ว
เอาประมูลตอนไหน
เนี่ยพี่แรปเขาหาลุงมีเบอร์พี่ตีไหมลุง
มี
พี่แรปเขาถามเบอร์พี่ตี
เล่นก่อนชี้ป่ะ
น่าจะเอาไปเป็นพิธีกร
เบิกรถมาเบิกรถ
เล่นก่อน
เบิกรถมาเบิกรถมา
เล่นก่อนเนาะ
ไอเต๋มีคนจะจ้างมึงให้ไปเป็นพิธีกรน่ะ
ไหนอะ
ประมูลโกดังเถื่อน
พี่ตีถามว่าเจอไหน
หน้าสอนอ
ได้เลยครับ
สอนอโอเค
ไปสอนอกันรถสี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยไอออนปะออนออน
ครับลุง
อ่ะกูอยากรู้ใครมันเปลี่ยนสีรถกูไอสัตว์ไอชิโร่เห็นไหมครับเห็นเห็นไหมน่าจะไม่เห็นไม่ชัดเนาะเวลาดูแชทตัวเองอะ
มา
อ่ะจะได้จะชัด
หมดแค่ในรถ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับลุง
เป็นไงบ้างอาวุธถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหลุงผมหมด ผมหมดตังค์ไปสี่ล้านตีบูยี่สิบทีเนี่ย
หนึ่ง
การันตีแต่เขายังดีการันตีให้มึง
ใช่ลุง
ถือว่าโชคดีแต่ติดไหม
ผมหมด ผมหมดไปสี่ล้านอ่ะ ผมฟาร์มซื้อเอาอ่ะ
ก็ได้ใช่ไหมก็ได้ใช่ไหมก็ได้ใช่ไหม
ยังไม่ติดครับลุง
เหลือกี่ที
เหลืออีกสิบทีครับ
โอ้ อันนี้อันนี้บูบูบูอะไรครับเนี่ย
บูปิน
อ่าขั้นสามครับขั้นสาม
อ๋อขั้นสามแล้ว บูอาวุธบู
อาวุธบูครับผม
โอเค
บูปิน
คิดว่าบูปิน
ตกใจหมด
คนอื่นเลยครับ
อาวุธบูครับอาวุธบู
อันนี้ไม้ปะครับ
ก็มีน้องตี น้องตีไอ้ไม้บูไม้ไม้บูอ่ะไม้ขั้นสามไปสามสามที่มั้งลุงติด
อ่า
โอ้ยโหดวง
อุ้ยดวงดีจัด
แต่ผมยังไม่ติดเลย
แต่เขาบอกผู้หญิงอาจจะติดง่ายนะ
ไม่ลุงของผมผู้ชาย ผมไม่มีผู้หญิงครับครอบครัวผม
โอ้ยเอ้ยใครมาเลือนเนี่ยเอ้ยหน้าสอนอเนี่ย
เย็นดีใจเย็นดี
โอ้ยว่าแล้วไปตัดเบรกรถใครรถนี่นี่เอง
ไอ้เฮียมึงเช็ค เอ พี เอส หรอ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย airdrop เฮียต้องไป airdrop ก่อน
เอามี airdrop ป่ะลุง
ต้องไป airdrop ก่อนแป๊บนึงได้ไหมล่ะไปไป airdrop
นึงก่อนนะครับ airdrop กันแป๊บนึงก่อนนะครับ
กฎกติกายังไงครับ ประมูลได้กี่คันครับ
อย่าเพิ่งที่ไป airdrop ก่อนสิ
ค่อยมาแล้วกันลุง
งั้นเริ่มต้นคันละยี่สิบล้านครับผมเอาสามคันเลยสามสิบล้าน
ให้เมาเลยก็ได้แล้วกันนะ
ให้พวกนี้กลับบ้านไปเลยครับ
ตำรวจไล่แขกออกเลย เสียเขาจะเหมาหมดละ
ผมขอฟรีได้ไหมครับตำรวจครับ ขอฟรีได้ไหมครับ
อุ้ย
ไปหนึ่งเร็วปืด
มาแล้วดิ
อุ้ย
เจิมเจิมให้
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
โอเคครับพี่อาโอ้ยแต่แต่แว่นใหม่ยังหล่อเลยเว้ยเว้ยในตาสีฟ้าเว้ย
หล่อไหมหล่อไหมเซ
หล่อจัดเลยเว้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเซิร์กอยู่ไหนอ่ะไอ้เซิร์กมาปะอ่าไอ้เหี้ยนี่โลพัด
เฮ้ยเอาดีลุง
ลุงดีครับ
ช้ำจัด
ลิงใหม่ลิงใหม่
ไงชามมาชามจัด
เมื่อไหร่มันจะมีมีดในนี่วะเนี่ยไอ้ไนท์
เออไอ้เหี้ยเนี่ยทำไมเมื่อไหร่มึงจะมีมีดเนี่ย
ฟ้ามึงมียัง
ครับผมว่าเร่งตีอยู่ครับเฮีย
กี่ที
กี่ทีแล้วเนี่ย
เจ็ดทีแล้ว
ลุงสวัสดีครับ
โอ้เหี้ยเออดี
ดวงสวยนี่หว่า
เฮ้ยกูขายซีดานไปแล้วนะ
ไอ้
ขายไปเท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่น
ห้าห้าเจ็ด
เป็นราคาดีนะสองหมื่นเขาเสนอผมมาแค่หมื่นเดียวเองอะ
เขาบอกว่าเกมมันกำลังจะ
พี่ตี
ไปโหดละไปยุคโหดละ
ไปยุคโหดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไปยุคโหดละ
มีแมปดอท
แล้วงี้มันลิดเอยยูเวนตุสพี่ทำไงต่อพี่ไม่มีซีดาน
พี่จะอยู่เล่นไหมตอนเช้า
ก็ได้เอ็มมาเยอะอยู่ว่าจะซื้อซีดานมาลิด
อยู่ตลอด
ใช้ได้เรื่องอยู่นะ
แบบไหนล่ะ
ก็มันมีฟรีไงฟรีตลาดซีดานมา
ใหม่ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ลองรอลองพร้อมพี่
ซีดานมาลิดฟรีตลาดเรามาอย่างจุดนี้แล้ว
ติด top chart มาแรงที่สุด
โอ้
โอปาจ้าปาจ้าเออมาจ้ามาจ้าเออมาจ้ามาจ้า เพลงนี้แม่งหลอนหูจริง อ๋อปาจ้าปาจ้า
ว่าไง พี่ไม่ได้เล่นเอาไปเลยเอาเก็บไว้เก็บไว้พี่ไม่ได้เล่น ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเลยสูบหลังไม่ได้ช่วย พี่ไปกินข้าวมา เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้รวมกองกลาง
แล้วบอยเซิร์ฟไปไหนวะเนี่ย
วันพระ
วันพระครับลุง
ครับ
เออถ้าไอ้เหี้ยแกงนี้ทำให้กูรู้นะว่าวันนี้คือวันพระ
แต่ก็ไม่เคยแวะเข้าวัดทำบุญไม่มีอะ
เออ
รู้อย่างเดียวอะ
ตรงเข้าแล้วร้อนอ่ะพูดตรงๆนะไม่ใช่
อะอ้อนหมายถึงใคร
เอ้ยยินดีด้วยไอ้เก่ง
เห็นเมื่อวานนี้มันตีกันก็อยากลองเล่นดูเหมือนกันนะ จะรีบพูดสัก สักหน่อยไหม ห้าใบ
โอ้
ลุงคิดว่าการอุ้มห้าใบนี่ยากหรือง่ายครับในมุม
ยากกูว่าง่าย
แต่มันเหลือยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
อย่าเลย ถ้าใบอะวันเดียวจบ
เป็นไรพี่ติ
บอกเลย
มีอาการจัดเลยเนี่ยเป็นไร
เออพี่ตีมึงกลัวกลัว
พี่ตีเป็นไร
กูกลัวนะอ้อนนะเนี่ยกูบอกเลยแกดูสั่นๆนะพี่ตีอ่ะ
เอามามามา
ไม่กลัว กูเปิดกูตัวเปิดยายาลุงยาลุงยากูเปิดเอง อ้าว ตอนนี้กูแปลงร่างเป็น
หมาป่ากูเปิดแล้วหมาป่ากูเปิดแล้วตามหมาป่าหน่อยตามหมาป่าหน่อยหมาป่ากูเปิดแล้ว
ลงมาหน่อยดิลงมาหน่อยดิลงมาหน่อยดิเพื่อนลงลงมาหน่อยดิลงลงมาหน่อยดิลงมาหน่อยดิ
ตัวตาย
หมาป่า
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ตาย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 
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเขาเขาเขาล้มเยอะนะเขาล้มเยอะนะเขาล้มเยอะนะ เขาเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะ ดึงศพออกดึงศพออกหน่อยดึงศพออกหน่อย
เอาศพไปทิ้งหน่อย เดี๋ยวเวทเกวง
เอามากักตรงกลางเดี๋ยวเขาเล่นนอกวง
ได้ เอาลุงขึ้นด้วยเอาลุงขึ้นด้วยเอาลุงขึ้นด้วย
มาดึงตกมาหน่อยตกมาหน่อย
แล้วแล้วแล้ว
ศพหน่อยทำศพหน่อยเดี๋ยวเขาจะต้องรีบขึ้นมา
หมดหมดแล้วปะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สัตว์เอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยเวทอีกแล้วไม่เคยชนะแม่งเลยไอ้เหี้ย
ลุงคือที่หนึ่งเสมอครับ
ห่วย
มากครับแล้ววันนี้มีประมูลโกดังตำรวจนะครับลุง
นี่ไปกำลังนี่อยู่หน้าสอนอแล้วเนี่ย
ผมบอกเลยเปิดตู้ออกมาโทร
สุดบก ว่าน้องไม่ต้องวางครับเจอกู
โคตรนานเวอร์จัด
ก็ในฟอง